ค่ะ สวัสดีนะคะ ดิฉันชื่อนางจุลิพรละครวงศ์ค่ะเป็นเจ้าของร้าน ดีดีมินิมาร์ทแห่งนี้นะคะ แล้วก็เกิดเป็นคนที่ตำบลหนองแหนเลยค่ะตั้งมีถิ่นกำเนิดก็คือพ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายก็เป็นคนที่นี่นะคะ เกิดที่หมู่หนึ่งค่ะ แล้วก็คือ คือจริงๆอ่ะเป็นคนไปทำงานที่กรุงเทพมาประมาณสามสิบปีแล้วมันก็ทำให้แบบว่าเอ้ยมีแรงบันดาลใจที่แบบ อยู่ๆแม่เขาก็บอกว่าเออไปมาหาสู่กันอย่างเงี้ยมันลำบาก เขาก็บอกว่ามาทีไรบอกว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เราก็นั่งนึกเอ๊ะเราเราถ้าเรามาเราจะทำอะไรเพราะตอนนั้นมันไม่มีมันไม่ได้มีความเจริญใช่ไหมฮะก็คือแบบ มันแบบ ที่นี่มันจะเป็นรกร้างเป็นป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเงียบเหงาเราคิดว่าถ้าเกิดเราเข้ามาทำ เป็นร้านค้าอะไรเงี้ยจะมีคนมาซื้อเราไหม เราก็คิดทุกอย่างนะคะแต่พอความความที่แม่ค่ะแม่บอกเอ๊ะ เธอมาทำดูสิลองดูนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก็ ประมาณเจ็ดปีที่แล้วอะค่ะก็เลยได้แบบก่อสร้างที่ดีดีมินิมาร์ทแห่งนี้มา แล้วก็ เรียกว่า ผลตอบรับแรกๆนะคะมันก็ คือช่วงแรกๆก็ไม่มีคนละค่ะต่อมาก็มันก็เริ่มแบบ ที่เราก็สู้นะคะเราก็เปิดสู้ตลอดห้าทุ่ม เที่ยงคืนมีเทศกาลอะไรเงี้ยเราก็แบบสู้นะคะคือแบบ ไม่คิดท้ออะค่ะ อ่าเริ่มขยายเริ่มอะไรแบบของให้มีมากขึ้นเพื่อดึงดูดลูกค้า อ่าลูกค้าก็เริ่มเข้ามาเยอะๆให้เรามีกำลังใจที่จะต่อสู้ เราก็เริ่มรับที่ว่าโครงการอะไรนะของรัฐบาลก็ไปติดต่อไปทำเรื่อง อ่าก็ได้มาเอ่อ รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็มีคนละครึ่งเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็คิดว่าเป็นช่วงช่วงหนึ่ง ที่ว่า บัตรพวกนี้หรือสวัสดิการแห่งรัฐก็เป็นแค่ช่วงช่วงหนึ่งที่ว่ามันไม่ได้มีมานาน เดี๋ยวมันก็ต้องหมดไปเราก็เลยคำนึงถึงตรงนี้ว่าเราจะทำยังไงนะให้ร้านเราได้ดึงดูดลูกค้าลูกค้าจะต้องมาต่อเนื่องโดยที่ไม่หายไปไม่ใช่มาแค่ช่วงนึงแค่คนละครึ่งมาแล้วไม่มาละเราไม่มาละร้านนี้ เราก็เลยเอ๊ะต้องทำแบบไหนดีนะลองคิดเราก็เลยคิดว่า เราก็เลยทำร้านเนี่ยให้มันกว้างขึ้น มีแอร์ มีสินค้าให้ครบ คือลูกค้าเข้ามาเนี่ย ต้องได้ของกลับไป หรือว่าถ้าไม่มีของลูกค้าบอกเลยค่ะ ลูกค้าต้องการอะไรคะ แล้วก็ ที่ร้าน จะเน้นการบริการแบบ ครอบครัวพี่น้อง จะไม่มีการ แม่ค้าลูกค้าไม่ใช่ ลูกค้าเข้ามาเออเธอมีนี่ไหม เราจะต้องรีบไปเอาให้ลูกค้า เพราะเราถือว่าลูกค้าคือพระเจ้านะคะ คือแบบ คืออยากทำอะไรให้ได้ลูกค้าได้แบบพอใจ แล้วโอกาสหน้าลูกค้าต้องกลับมาหาเรา ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาแล้วฉันร้านฉันเนี่ยบริการอุ้ยฉันไม่ชอบไม่โอเค แม่ค้าพูดจาไม่ดีพ่อค้าบริการไม่ดี เราเคยเจอไงฮะประสบปัญหาแบบนี้เราเรารู้สึกว่า มันมันไม่ใช่อ่ะการบริการของเราเราเน้นตรงนี้ค่ะเน้นตรงที่ว่า คุณเข้ามาคือครอบครัวทักทายกันป้าเป็นไงบ้างสุขภาพเป็นไงกินข้าวมาหรือยัง อ่าอันนี้คือจุดจุดของเราเลยเราไม่เน้นขายค่ะเราเน้นบริการ นะ พอมาลูกค้าก็เออ ต่อมาคุณเข้าใจนี่คุณพูดอย่างนี้นี่แหละแม่ค้าที่ฉันต้องการ เราก็ไม่ได้คิดว่าเราเป็นแม่ค้าเราต้องคิดถึงใจลูกค้าที่เข้ามาที่ร้าน ใช่ไหมคะว่าเออลูกค้าต้องการแบบไหนเราก็ต้องการแบบนั้นเหมือนกัน แล้วงวดหน้าลูกค้าก็จะบอกกันต่อๆมาอันนี้ก็คือแบบ ผลต่อเนื่องของ อ่าที่เราทำร้านนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็แรงจูงใจหรืออะไรก็คือแบบ ก็คือแม่ แต่แม่ก็ แม่ก็เสียไปแล้วเนาะตั้งปีที่แล้วอะไรเงี้ยแต่แม่เป็นแรงจูงใจมากคือแบบ เราเคยเคยค้าขายเคยอะไรแต่เด็กๆทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราอยากทำให้คนอื่นมีความสุขได้เข้าร้านเราแล้วได้มีความสุขมาในการซื้อของแล้วก็กลับไปโดยความสุขที่ได้ของที่ถูกใจบริการแม่ค้าบางอย่างสินค้าเราอาจจะแพงแต่ลูกค้าบอกเอ้ยแม่ค้าบริการดีนะ ทีหลังพี่ก็มาอีกทีหลังหนูก็มาอีกอันนี้คือคำชมของลูกค้าที่เราได้รับเยอะมาก แล้วก็ที่ร้าน ดีดีมินิมาร์ทนะคะก็ยังมีบริการร้านตัดผมชายนะคะ แตงโบ โดยช่างเพียวนะคะ แล้วก็มีร้านทำเล็บ บีมีเนลสตูดิโอค่ะจากช่างโบค่ะแล้วก็ร้านนวดไนท์เป็นนวดสมุนไพรนะคะเป็นพวก นวดอบทุกอย่างเลยนะคะครบวงจรก็มีร้านตัดผมผู้หญิงสมายบิวตี้รับยืดผม แล้ว ทำผมดัดผม ทำสีนะคะโดยช่างฝีมือทั้งนั้นนะคะที่นี่ <laughs> แล้วก็มีร้านเคฟของน้องออมค่ะร้านสถานีเคฟ แล้วก็จะมีร้านส้มตำโวยวายมีอาหารทุกอย่างของอาหารอีสานรสแซ่บค่ะรับรองฝีมือสะอาดทุกอย่างนะคะที่นี่แล้วก็จะเป็นร้านน้ำ อของเปิ่น กาแฟโบราณนะคะส่วนมากที่นี่เราจะเอาแบบว่าเป็นแฟรนไชส์หรือว่าที่แบบ คนขายที่ใส่ใจอะค่ะเป็นหนึ่งเราก็เน้นเรื่องความสะอาดสองราคามาตรฐานสามวัสดุที่ใส่ลงไป นะคะแล้วก็เรื่องรสชาติ เรื่องบริการลูกค้านี่ถือเป็นอันดับหนึ่ง ค่ะแล้วก็ อยากให้ทุกคนลูกค้า จากหัวสำโรงจากแปลงยาวจากเกรดเวย์สระสองตอนนะคะที่อื่นๆได้มาชิมได้มาลองอลองเข้ามาดูอะค่ะลองเข้ามาชิมดูนะคะ แล้วก็ ร้านเราร้านดีๆมินิมาร์ทเนี่ยเปิดมาได้เจ็ดปีแล้วนะคะ คือมันก็เป็นความภาคภูมิใจของคนตำบลหนองแหนที่เราจบเพียงม สาม แต่เราก็บริหารงานได้ โอเคคือเสียงตอบรับจากดีนะคะจากลูกค้ามาจากไกลๆมันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งไม่ใช่คิดว่ากำไรเยอะแต่คิดว่าลูกค้ามาเราดีใจถึงคุณจะซื้อเข้ามาซื้อน้อยนิดซื้อนิดหน่อยแต่การบริการเราเท่ากันค่ะไม่ว่าซื้อเยอะซื้อมากซื้อน้อยการบริการเท่ากันหมด นะคะ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณ ขอขอบคุณมากๆเลยคือขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะที่ให้มาอุดหนุนของเราตั้งแต่เจ็ดปีแล้วเป็นลูกค้าประจำหรือลูกค้าเพิ่งเข้ามานะคะ แล้วก็ติชมได้เลยนะคะว่าที่นี่บริการยังไงให้ส่งเข้ามาเลยค่ะเอ่อเราจะมี เพจของ ร้านชื่อว่า ดีดีมินิมาร์ทหนองแหนนะคะเช็คอินได้เลยนะคะแล้วก็เข้าไปสอบถามสินค้าต้องการตัวไหน ราคาเท่าไหร่ นะคะเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะยินดีให้บริการนะคะ แล้วก็ มีเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด แปด หก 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 เจ็ด แปด เก้า แปดนะคะถ้าอยากอยากไวอะค่ะก็คือแบบเออสอบถามในข้อความแล้วมันนานมันช้า เราต้องการรีบเร่งเร่งด่วนโทรมาได้เลยค่ะนะคะ ที่ร้านยินดีให้คำปรึกษาและให้คำตอบรับให้คำอธิบายแก่ลูกค้านะคะ แล้วก็ สุดท้ายนี้อยากขอบคุณ ท่าน ท่านนายกเป้หรือคุณอรรถพลนพเกตขอบคุณมากท่านมากๆเลยค่ะที่มีโครงการดีๆนี้มาในหมู่บ้าน มัน คือแบบว่า ทำให้พวกเราได้ตื่นตัวตื่นเต้นตื่นใจพร้อมที่จะฟันฝ่า ร่วมกันช่วยกันก้าวหน้าให้ เรียกว่าให้หมู่บ้านได้เจริญนะคะไม่แพ้เขานะคะขอบคุณท่านนายกเป้อรรถพลนพเกตมากๆพร้อมทีมงานทุกๆท่าน แล้วก็ จากโครงการดีๆของท่านนายกเป้ อรรถพลนพเกต ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็พร้อมขอบคุณลูกอีกครั้งหนึ่งลูกค้าทุกๆท่าน แล้วก็ทีมงานทุกๆท่าน แล้วก็ทีมงานที่นี่หัวสำโรงช่างภาพช่างข่าวนะคะทุกๆท่านเลยค่ะที่มาคอย support ให้การสนับสนุนหรือว่า มาช่วยให้ กระจายข่าวนี้กระจายชื่อเสียงหรือว่าให้คนได้รับรู้คนภายนอกได้รับรู้ว่าเออตำบลเราก็มีสิ่งดีๆอย่างนี้กับเขาด้วยนะคะให้เข้ามาชมติชมได้ทุกคนเลยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน มาที่นี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ถ้าเกิดคนทำเปิด เป็น ลูกค้าประจำเลยใช่ไหมครับที่นี่ เป็นลูกค้าประจำเนาะพูดได้นะครับแนะนำได้เลยว่ารสชาติเป็นไง
ชาติอร่อยค่ะมาทานบ่อย
ตามทำเป็นพิธีนิดนึงนะ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเป็น
นี้ใช่ไหมคะมองกล้องไหน
กล้องนี้กล้องเดียว
กล้องเดียว
สาม